เฮ้ยแพร
ฮะ
ได้ยินปะ
เออ
เพลงเนี้ยโดนโดนโดนจริงจริงจริงจังกำลังดังมาก
เอาไง
ไม่รู้เป็นอะไร
กล้าเต้นปะ
เอาสำลีมาปั่นก็
ตรงนี้เหรอ
เออจริงเอาจริงเอาจริง
ไม่หาย คัน
คน
เอาจริง
จี๊ดมันคันอยู่ข้างใน
เยอะเนี่ย
อะไรหรอ
คันหูทีไรละคนลุกทุก
แต่พี่ปงกล้าเต้นเขาก็กล้า
จัดมาเลยดีกว่าจัดมาเลย
เอาจริงปะ
น้ำสระหัวน้ำคงเข้า
จัดมาเลยเอาจริงเอาจริง
อะไรนะ
หนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี
เฮ้ยเบาอ่ะ ขอแบบขอเป็นตัวตนเลยเออจัดมาหีนักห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 นัก
ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ด จะหลับจะนอนมันจี๊ดกาดเรือที
เออ
คันหูทุกทีคนลุกคนชัน
เออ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 อีกเป็นให้หุยเบื่อเบื่อ เออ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 
เฮ้ยพี่ปงมาเต้นบ้างนี่
อ่า
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละมาตาเธอแหละ
คันจี๊ดมันคันอยู่ข้างใน
อะไรอะไร
คันหูทีไรละคนลุก
พบกับความไลค์สาระของเราได้เร็วๆนี
พี่จ้าหายาให้ห้นูหน่อยไม่งั้นต้องขอยาเก่าอยู่อย่างเงี้ย
เต้นไปเต้นไปเต้นไปเออเออมาบุญทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยนี่นี่
อ่ะ
ตอนเด็กๆไม่เห็นเคยคันสักท
เออเออเต้นไปเต้นไปเต้นไปนั่นแหละไปีเรื่อยๆไป
เริ่มเป็นสาวอายุ20 กว่าปี
<laughs>